เฮ้ยเรือกัปตันฮุก ใครรู้จักกัปตันฮุกมั่ง โจรสลัด เรือโจรสลัด เรือโจรสลัดแจ็คสเปโร่ค่ะ มิน่าว่าทำไมปลาถึงไม่มากินเหยื่อเรา เรานั่งตกปลาอยู่ตรงเนี้ย แล้วปลามันไม่มากินเหยื่อเรา เพราะว่าปลามันกลัวโจรสลัด <laughs> ดูเป็ด ดูเป็ดมันมาอยู่ตรงแบบใกล้นี่เราเว้ย ใกล้เบ็ดเราเว้ย แต่ถ้าสมมุติว่าเบ็ดเราอะเกี่ยวเป็ดเราบอกไว้เลยนะจ๊ะ ลาบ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 เป็ดมันร้องยังไง เป็ดมันร้องลาบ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 โอ้โหเรือลำนี้มันวิ่งช้ามาก ช้าจริงๆ ปลาก็ไม่มากินเหยื่อ พอเฮ้อะวิ่งช้าขนาดนี้ เมื่อไหร่จะถึง